โอ้สวย
โอ้ย อย่าเหยียบมันนั่น
โอ้ ว้าว ว้าวเยอะมากโอ้
ว้าว
ว้าวสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาหาเห็ดหอมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เห็ดหอมเลย นี่ได้มาแล้ว3อัน อันเล็กๆ แบบนี้ก็อร่อยนะทุกคน อันบานๆก็อร่อย นี่นี่นี่ อันนี้ก็ใช่เหรอพี่
ใช่
เนี่ยเห็ดหอม ก็คือถ้าไม่มากับพี่ฟ้าก็คือ MEENa ไม่รู้จักเห็ดหรอก แต่อันเนี้ยก็คือมากับพี่ฟ้าเพิ่งรู้ ดูดิ อันนี้น่ารักมากเลย มันหากันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ดูอันนี้น่ารักมากเลย ไปทำน้ำพริกนะทุกคน อร่อย ไหน มีอีกไหนมา แล้วดูน้องดิ เข้าป่า
รองเท้าสวยจังเลย
<laughs> มีคนแซว <laughs> สวยจริงไหม อุ้ยนี่พี่ ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไง พี่ไปเขี่ยเมื่อกี้ไง
อ๋อ เหรอ เล็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่
เอาได้แล้วเหรอ เอาแล้ว อุ้ยพี่มันเยอะนะนี่
กำลังออกไง เออข้างหลัง
โอ้ โอ้ทุกคนมาดูใกล้ๆ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะ ที่แบบให้ผู้ชมเราได้เห็นแบบเนี้ยใกล้ๆเลย เห็ดหอมแบบของแท้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลักษณะเขาก็คือจะหนาๆแบบเนี้ย ก้านเขาก็คือนี่ สวยมาก ก็คือรอให้บานไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นมาเก็บไปก่อน <laughs> เพราะอันเนี้ยเขาขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ขึ้นในป่าเงี้ย ใครก็สามารถเก็บไปกินได้ ถ้าเจอก็คือเก็บเลย นะคะอ้าวหมดแล้ว ข้างในนู้นก็น่าจะมีอีก
นี่
โลเท่าไหร่เนี่ยพี่ ตอนเนี้ยเขาขายอะ
ไม่รู้นะ
กินอย่างเดียว <laughs> เอาไปกินก็คุ้มแล้วนะ พี่ฟ้ามายัง เออไม่ใช่ <laughs> พี่มอนมายัง ไปดูกันต่อ เดี๋ยวเจอจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ แต่ปีนี้ไม่มีเห็ดเผาะเยอะหรอพี่ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้ กำลังกินเลยทุกคน คือแบบ พูดถึงแล้วอ่ะ ฮะ มันก็คือแตกต่างจากเห็ดทั่วไปอยู่นะ
ใต้ใบไม้น่ะเห็นไหม
โห นี่ก็มี นี่ก็ นี่นะ เหมือนเห็ดเผาะเลยอะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่นะทุกคน โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเขาบานแล้วนะ จะขนาดไหนเนี่ย ดูดิ เต็มเลย แต่อย่างที่บอกนะคะ ไว้ไม่ได้นะ เราเจอเราต้องเก็บไปเลย อันนี้ก็กินได้แล้วอร่อยด้วย แต่แค่ปริมาณมันอะจะน้อยแค่นั้นเองนะคะ ดู เยอะมาก เห็ดหอมของจริง เขี่ยหาอย่างนี้เลยเหรอ ก็คือบางอันก็คืออยู่ใต้ใบไม้ ฝั่งนู้นเขาก็เก็บกันนะ พี่มด เดี๋ยวไปดูกัน น่าจะได้เยอะละ เสียงนี่คือแบบดังมาถึงนี่เลย โอ้ยเนี่ยทุกคน จริงๆ ว้าย โอ้ยอยากกรี๊ดอยากกรี๊ด ดีใจไม่เคยเห็นขนาดนี้ จริงๆนะ อุ้ยทุกคนข้างล่างนั่นคือ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ลงดอยแบบ <laughs> เบรกได้ดั่งใจ น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากเลย ไป ตามพี่ๆไป อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ แต่สวยดีนะเนี่ย เน่าแล้ว เจ็บ อ่ะพี่มด เป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บมากแล้วมันเป็นรอยเลยอะ
เมื่อกี้โดนมดกัดนะทุกคน
เนี่ยมดอะไรก็ไม่รู้กัดเป็นแบบมีรอยฟันอย่างนี้เลยอะ
โอ้โห
เห็นไหมแล้วมันไม่ได้แค่ตัวนี้นะ <laughs> ข้างในด้วย
แล้วดูกางเกง เมื่อวานล้มไปรอบนึงดูวันนี้
อุตส่าห์ซักสะอาดแล้วนะเมื่อคืนอะ
โอ้ย
วันนี้
แล้ว <laughs> ต้องไปดูนะช็อตเด็ดอะ
คือ
<laughs> แล้วน้องคิดว่าโดนอะไรวะ คิดว่าแตนผึ้งอะไรหรือเปล่า
มันเหมือนมากเลยอะดูรอยฟันอะเหมือนแหละมันกัดถึงก้นถึงอันนั้นเลย
จริง มดดำเหรอ
โอ้มันโอ้เจ็บ
มดกัดมดค่ะทุกคน
แล้วก็ล้มตัวไหนไม่ล้มไปล้มใส่รางมันอีก
<laughs>
ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้ก็คือจะโทษมดหรือว่าโทษมดดี
เราจะ โอ้ยมดตอนนี้ยังโอเคอยู่ หมายถึงยังใจดีอยู่
แต่ตูดอะ
อยู่เขาเบอร์
อะไรอยู่เขาเบอร์
วิธีอยู่เขาเบอร์ไง
เสียงชะนีทุกคน คือถ้ามาดอยแถวนี้ก็คือจะได้ยินเสียงชะนีกันเยอะมาก ไปบ้านพี่ฟ้าก็มี ทางชันมาก จริง โอ๊ย ถ้าเป็นผึ้งนี่มันวิ่งไล่พี่นี่ฮาเลย
อันนี้ขนาดไม่มีอะไรมันขึ้นเต็มเท้าพี่เมื่อกี้ เท้าทั้งก้น
มดบอกว่าก็ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ เธอมาล้มใส่ฉันทำไม
ไม่ได้ตั้งใจไปทำพังไปรังพัง
อะ
ไปทำพังรัง
ไปทำรังพัง
ไปทำรังพัง
<laughs>
ไปทำรังเขาพัง
ใช่
เออ
ก็ต้องโดน
เขาทำอะไร เรื่องพัง
อันนี้หาเห็ดนะเนี่ย เห็ดไม่มีแล้วตอนเนี้ย
อะไรเนี่ย
โดนอะไรอีกอะ
ไปจากไม้แล้วก็ไม้มันตกใส่หัว
อะไรอะ
ไม้ตกใส่หัว
พี่เสริมดวงใหม่ไหม
แต่เช้าเลย
ดูดูดู ท่าคันเขา
อย่าเป็นนกอะ อะไร
งู
อ๋อนึกว่าแมมโบ้
เราเอามาด้วยอ่ะ เฮ้ยมอนนี่นะน้องก็ตกใจ อะไรอยู่บนไหล่วะ
ก็ตกใจเหมือนกันเนี่ยอยู่ก็ชี้แล้วก็หัวเราะ
ไม้เมื่อกี้ไงตกใส่หัวแล้วเอาใส่ไหล่มาด้วย ทุกคนนู่นน้ำตกค่ะนู่นไกลมาก
ไป
ไปไหน
ไปไปไปไม่คิดถึงไป
แม่ตามแล้วไปไป
ไม่คิดถึงไป
ไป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  เออตอนลงนี่สบายนะ ตอนขึ้นมีลิฟต์ไหมพี่ โอ้โห ดู
เออเรา
ยังเต้นได้ แล้วแบบใบไม้มันลื่นนะ แต่ดีเรามีสตันดอย
ของใคร
ของใคร
ไม่มีสตาร์ทดอยก็เจออาการแบบพี่นะคือ
โอ้ยพี่ข้างล่างโอ้
พี่เห็นเหรอ
โอ้ เสียงชะนี
มาดูอันใหญ่ๆใหญ่เข้าหน้า
แบบนี้เลย
โอ้ยสวยมากอันนี้มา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 ทุกคนมาเฮ้ย
เฮ้ยสตาร์ทดอยไม่
ขนาดสตดอยแล้วนะ
สตันดอยไม่ทำงานแล้วโอ้ยพี่เตะมัน
ไหน
นี่
มันเน่าแล้วนะ
อุ้ยนี่เยอะแยะเลย
ว้าวนี่
แล้วก็คือแยกกันแล้วนะ เอาอันใหญ่ก่อนมา
มันมีใหญ่นะทั้งเล็กทั้งลูกทั้งแม่นะ
อืม
เอ๊ะ
อะไร อ๋ออันนั้นเน่า หอมเนี่ย
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะกล้องไม่มา เอออยู่นั่นแหละค่ะ
ทำไมมันไม่หอมอ่ะอ๋อมันติดจมูกพี่
เอ้ยนอนนะเนี่ย มันไม่ใช่นะน่านอนเลยอ่ะกำลังกระดึบกระดึบเลย
จะเข้ารูแล้ว
น่ากลัวว่ะ เอ้ยมันมีหนอนนะหนอนขาวๆอ่ะ
จะเข้ารูมาแล้ว
แต่นี่มันเน่าไงเอาไหม
น่าจะเหี้ย
อุตส่าห์ดม โอ้ยพี่น้องชอบมากเลยอ่ะ
ว้าวดีมันเป็นลูกมาด้วย
ว้า มีลูก ติงติง
ติ๊ง
แต่เห็ดหอมนี่คือมันหนามากเลยเนาะ
ไม่หนาเหมือนหน้าเราใช่ไหม
อาจจะ
อาจจะ
นะ
ต้องมาเห็นของเป็นหน้าที่อะไรเนี่ย
ฉายาพี่ออสมาละอาจจะ
อาจจะ
ฮะ
ฮะ
ต้องมาเห็นของเป็นหน้าที่
อย่าให้ตอบเลย
ที่ลูกค้าตอบแล้วนู่นนู่นนู่นอันนั้นเน่าอ่ะเน่าไปหลายดอกอยู่นั่นน่ะ
สงสาร เน่าเยอะไหม
นะ
โอ้เยอะอยู่นะ
เนี่ยเน่าไปเยอะเลยเนี่ยหนึ่งดอกสองดอกสามดอกอุ้ยเยอะนะเนี่ย
อุ้ย หมด
อันนั้นไม่เกลือ
没有一
นี่ป้าซีนี่แหละไป
มั่ว
โอ้โหเน่าเยอะมาก
เสียดายอ่ะ นี่ โอ้ยอันนี้ก็เน่าแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้ว
เซ็งเลย แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันมีที่นี่
อ่ะ ไม่ใช่
ถิ่นใครอะ
ลงไปข้างล่าง
ลงไปอีกเหรอ
ตัวนี้สุดแล้วเราจะไม่ลงไปอีกละ
นี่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 
มีเหรอ
นี่นี่
เฮ้ยยาตาด
นี่แต่กินไม่ได้ กินไม่ได้
เด็ดเลยนะ
เป็นไรอะ
เด็ดมาดิ
ว้าวเยอะมาก
ว้าวกินไม่ได้หรอ กินได้ไหมทุกคน
ไม่ได้
เจอแต่เห็ดพิษ อันนี้สวยมาก
เนี่ย
โอ้สวย
โอ้ยอย่าเหยียบมันนั่น
ไม่รอบนี้นะจะ
ตอนนี้ห่วงเห็ดมากกว่าห่วงกันอะ <laughs> จะตีกันแล้ว อู้ได้เยอะมากเลยอะ โอ้ยเก็บเห็ดอะไรฮาขนาดนี้คะเนี่ย
เต็มแล้วเนี่ย
เต็มแล้ว หนักแล้วนั่นอะ
เราอ่ะไม่เต็ม
แต่เราไม่เต็ม
อ๋อหมด
โอ้ มันจะออกแถวนี้ ดูไว้
ไม่มีนะ
มีอีกไหม
โน่นนี่นะ
เดินให้ลงไปสไลด์หูสิ
ไม่เอาอ่ะมันมีมด
อุ้ยนี่ไงนี่ไงพี่มดเอามา ระวัง
หาที่ได้ดีมาก
เออ ที่สำหรับพี่นี่ต้องชันๆใช่ไหมเฮ้ย
มันเหมือนอันนั้นอ่ะ
อันนั้นอะไร
อันอะไรไม่รู้มันเน่าอ่ะ ต้องเก็บตรงนี้
วิวสวยมาก พี่
เหมือนคนไหมเหมือนตุ๊กตา
ระวัง ถ้ากิ้งนี่นุ่นก้นห้วย โคตรสูง
ไปช่วยพี่ด้วยนะ
ฮะฮะวะ คนนึงก็เรียกให้ เดี๋ยวเพื่อนเราฝั่งนู้นก็จะร้องมานะ โอ้ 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 ว้าว
ว้า
ว้าวเยอะมากโอ้
ว ว้าว ว้าว
พอละเห็ดตกใจหมดละ โอ้โหพี่เยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ก้อนหิน
อันนี้เก็บไหม
เก็บ
เอาขามันเพื่อนออก
อุ้ยมันมีสองดอก
อุ้ยน่ารัก ติ๊งติ๊งติ๊ง
นี่
มันมีถุงใหญ่อยู่นะจ๊ะ
อ๋อสำรองอุ้ยเขารู้ว่ามันต้องเยอะ
อืม
ดูดิ โอ้
โอเคใส่เบาๆสิ
ย เนี่ยเป็นห่วงเห็ดมากกว่าเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ป้าเธอใจร้ายมากเธอเป็นห่วงเพจมากกว่าเพื่อนเหรอ
ใช่สิ
ใช่สิ
ไม่ไว้ใจแล้วนะ
นี่
โม่ในปืนเดียวกัน
เต็มเลย
เพราะว่าเมื่อกี้มาโจมตีฉัน เป็นห่วงฉันเลย
วิวก็ดี เอาไปนู่นละ นู่นพี่มด เป็นตูมเป็นตูมเลยเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปของเราด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะตกห้วยไหม จะดีไหม จะอะไร นะคะ สนุกมาก แต่ว่าวันนี้ไม่มียุงเลย รู้สึกดี แต่มีมดนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเดินขึ้นกลับไปบนดอยนะคะ เจอกันโอ้ยนี่สวยจัง ว้าว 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 อุ้ย
เนี่ยอ๋อนี่ออกเลย
พี่ฟ้าบอกว่าต้องเอาดินตรงตีนออกด้วย เพราะว่ามันจะได้ไปล้างง่ายๆนะคะ ลมหนาวอ่ะ อุ้ยเย็น ดูมีคนเขาไปเห็นตรงนู้นละ ไปละทุกคนติดตามตอนต่อไป bye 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 มาหาเห็ดยังไงให้มีความสุขขนาดนี้ มาหาเห็ดพิษค่ะ <laughs> เมาเห็ด
ลูกใบนึง
ฮะฮะ ไหนไหนไหนอุ้ยตรงนี้เน่าหมดแล้วอ่ะ
รองเท้าพี่จะตายไม่รู้ด้วยเนอะ
<laughs> ฮะ โอ้สองอัน สองอันทุกคน โอ้ ไหน สวยมากแม่ สวยอ่ะอันเนี้ยคือแบบ คือถ้าเป็นเห็ดที่กินได้อ่ะ มันจะแบบว่า มีรอยแมลงนะทุกคนอันนี้ก็ใช่เนี่ย <coughs> แมลงจะกินมันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ดู แต่ก็กินได้ bye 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 โอ้เยอะมากไม่ใช่ในก้อนหิน <laughs> โอ้โหวันนี้สวยมากทุกคน นี่สวยมากว่าปิดคลิปแล้ววัน เอา ซะงั้นอะ ตัวนี้สวยมากค่ะ โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่หาเห็ดแล้วได้เห็นเยอะขนาดเนี้ย แล้วก็แบบสวยมากเลยอะ ดูสิ <laughs> ปุ้ม
แล้วอ่ะ
คือมัน
มาปุ๊บหรอเมื่อกี้แน่ๆเลยเราไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยนี่ใช้ได้
เนี่ยมีนามานี่ก็ไม่เก็บ
จริงเหรอ เฮ้ยนี่เราแบบจะกลับแล้วนะแล้วเราเพิ่งไม่เห็นเนาะ ดูนี่ใหญ่มากเลย
มันเพิ่งออกมาเมื่อกี้
เอาเหรอ สดสดร้อนๆเลย
แล้ว ใช่แล้ว
มีนาก็กินยังไม่ออกชั่วเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้เพิ่งออกใหม่
โอ้ ออกแล้วก็บางเลย
เรานั่งรอไหมโอ้ โห
อันนี้บานจนเน่าแล้วเนี่ย
โอ
เนี่ยมีนาลูก้นี้ก็ไม่เก็บอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เก็บอ่ะ ทำไมอ่ะ
ที่ให้ก็ไม่เก็บ
ไม่มันเพิ่งออก
เนี่ยตูมๆเนี่ยนะ
ดูดินี่ โห
โอ้
อะไรอ่ะ นั่นอ่ะพี่
ไข่มัน
มีไข่มันด้วย อะไรอ่ะจะกลับแล้วขึ้นมาเยอะเลยเหรอ
นี่นะ ว้าวเยอะด้วยนะเนี่ย
มีนามาเก็บที่แหลมเกี้ย
จริงเหรอ
มาเก็บโอ้ให้เรา
เฮ้ยนั่นไงพี่
ลูกนี่ไง
ใช่จัดการส้มปี้ คลิปต่อไปเฮ้ <laughs> แล้วคือเห็ดยังเหลือเยอะมากเลยนะ เก็บต่อ เก็บให้หมด
จะถ่ายไหม เดี๋ยวพี่ไปเก็บ
ถ่าย
ถ่ายเดี๋ยวให้
โอ้ ก็คือเราจะเก็บส้มปี้แล้วนะ
ดังไหม เจ็บไหม
สะใจ
อ๋อ โดนจุดคันพอดี
ใช่
เอาจากการโมดิ
ใคร
ตูนคันกินไง ปัก
เดี๋ยวตีกันไปตีกันมาได้อยู่ในห้วย
ตลอดตอนเนี้ยมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มหมดแล้วเนี่ย มันคันแล้วมันพี่เกาแล้วมันเป็นตุ่มเป็นตุ่มอ่ะ นึกภาพออกไหม
เว้ย นี่สวยมากเลย แล้วเราไม่เห็นเมื่อกี้อะ
เนาะ